เต็มเบลเลยว่ะ
แต่ท่าเรือวะ
มีคนแอบเก็บ
โอ้โหมีคมจัด อุ้ย จบแล้วจบแล้วครับนี้จบแล้ว
จบจบจบ มี ชิบหาย
โทษทีครับขอโทษทีนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ผมให้โอกาสนะเมื่อกี้ที่เขาตีผิดอ่ะ ดีนะผมมากินน้ำมาแล้วผมอารมณ์ดีถ้าผมอารมณ์เสียแล้วโดน มาเยอะซะ
โลรู้ว่าลูกมันจบแล้วก็ชุบหน่อยนะครับ
บอลหนับอล
อุ้ย อุ้ยโดนเด
มามา
เดี๋ยวเขาบอกว่าถ้ารู้แล้วหลูมันจบแล้วก็ชุบหน่อยนะครับ
เออ
รู้ว่าหลูจบแล้วก็ชุบหน่อยนะครับ รู้มันจบแล้วก็ชุบหน่อยนะครับ
เพื่อนชุบอยู่ ไป
กว่าให้กว่าให้
อุ้ยคิงคีระ เออ
เอ้าพาไปตรง
วัด
เล่นไปเล่นไป
โดนกูปรับวงกูเอาให้ไปทีหนึ่งเนี่ย กูเป่าวงน่ะ กูวงโกนด้วยเมื่อกี้
เราอยู่ครบไหมในวอ
น่าจะเกิดครบแล้วนะ มานี่มามานี่มา มึง ก็จะมาวิ่งแล้วปะ เฮ้ย เฮ้ยมันมีตี้นึงว่ะ โอ้ อ่อน เพื่อนตามหมดเลยนี่ว่ะ นั่นแหละครับกดตัว R มันหายกันหมดเลยเฮ้ย
เอาดีๆเก็บหมดเลยเหรอ
หมดอะไรอ่ะ ของมาเพิ่มเลย
เกือบหมดไง
ไม่เห็นว่าเพื่อนตายกันข้างหลังอ่ะคิดว่าเลยเล่นต่อ หรือว่าเดี๋ยวมันเล่นอยู่วะ
เพื่อนยังมีชีวิตอยู่เหรอ
ไม่รู้ว่ามันตกไปตายนอกวงปะ
อ้าว
ขึ้นมากับอย่างนี้นะ
ไอ้กู กดกลับไม่ได้แล้วเรียกหมอมาชุบ
เนี่ย กูกำลังไป
ไม่ไปหลุมต่อไปเลยเดี๋ยวกลับไปเจอกัน
มีอะไรมาผมจะวายใช่
สองคนเนี่ย
ไหนอะ
กูบอกเลยมีนะไอเนี่ยกูบอกเลยยังไงก็มีนะ
มีอะไรเพื่อน
นี่กูเห็นแล้ว ตอนกูตายอ่ะ
ทำไมอ่ะไอ้สีดำเหรอ
เออ เดี๋ยวแม่งเจอหน่อย
เจอหน่อย
<laughs>
เรียกว่า
มีอาการเหรอ ตรงไหนเนี่ย
ไปก่อนเลยไปเนี่ยกูรับนี้ก่อน
ผมมีสี่คนเลยว่ะมาตู้เว้ย
มาดิ
มาดิ
มาดิ ลงมาดิ
มาดิ เฮ้ย
ควยอะไรสัตว์ ควยอะไรสัตว์
<laughs>
มานี่ดิ ควยอะไร
เออ เอ้ย
ควยอะไร
อุ้ยเชื่อ โอ้
อย่างเวียงออกลูก
ตีผิดเว้ย ตีผิดเว้ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตู้มีกี่คนอ่ะ
มี5 คนครับคีระมีกี่คน
ผมมีสี่คน
อะไรนะ
ผมมีสี่คน
เฮ้ย มีห้าปะหกห้าหกคนแล้วปะ
ทำไมครับคีระอยากเล่นกับพี่เหรอครับ
ใช่ครับ
อยากเล่นจัดอยากเล่นนั้นน่ะ ด้วยกันไหมล่ะ
ผมโดนเล้าอ่ะ
อ๋องั้นพี่ไม่ขอแล้วพี่ไม่เล่นด้วยนะงั้นถ้าโดนเล้าอ่ะ
<laughs> ผมเล่นด้วยดิ ผมเล่นด้วยดิอะตู้
โดนใครเล้าเนี่ย
น่าจะโดนสีดำอ่ะ
อ๋องั้นพี่ขอไม่ได้ไม่ยุ่งด้วยนะช่วงนี้พี่กำลังสงบสุขอยู่
<laughs> โอเค โอ้ยไม่กล้าเว้ย
ไหนเอ็กเหรอ
ที่เขาฆ่า ยืนดูปะใช่ปะ
เนี่ยถามดิเอา
ใช่ปะ
อะไรนะ
ที่เขาฆ่าตายแล้วเขายืนแอคปะ
รออะไรอ่ะ
อาโดเนทมา10 บาท
เอ็กว่างั้นอะ
พี่คิระ
สัตว์
ทำไมผมดูช่องพี่คิระ
ครับน้อง
แล้วกระตุกอะครับ
ครับ
ช่องอื่นไม่เป็นนะ
ทำไมดูห้องแล้วมันกระตุกเหรอครับ นี่ผมก็ให้คำตอบไม่ได้ผมก็ไม่รู้อ่ะ
ไหนไหนเหนียว
เลเบลเอเลเบลล่าเหมือง เหลือ
ถามว่าดูไว้เก่าเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ไหวหรอก สีดำอ่ะ อาตูยังไม่เอาอ่ะ แต่มาที่เราเหลืออะไรอ่ะ ไม่เอาด้วยหรอก ตีแม่งเลย อะไรมึงที่ไปอยู่ดิ เออ กูจะตายเอาแล้วนะ โอ้ <coughs> อุ๊ย ถีบไปก่อนหนึ่งทีเป็นจังหวะ พอเราถีบนี้เสร็จปุ๊บ ตีอย่างนี้ เรายืนเงี้ย อย่างนี้เสร็จเราปั๊มยาเสร็จเราสไลด์เราไปแล้วนะพอไม้เขามาเราจะเล่นกับมีด เรายืนอย่างนี้ต่อ อย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปต่อ โอ้ มัวแต่ยกวอ
เรื่อง
ไปก่อนแล้วกันกูโดนบาบาฟรี ให้ไวเลยให้ไวเลยให้ไวเลย กูขอรูปต่อไปเลย มันจัดเลยว่ะ มันจัดเลยว่ะ มันจัดเลยว่ะว่าไงครับมาโต้
อะ สีดำนี่สีดำเนี่ยสีดำแก๊งเอ็กหรือว่าอะไร
เซนเซนเซ่อะ
อ๋อเซนเล่าเหรอ
ตัวเอ็กอะ ใช่
ไปมาดิมาดิมามาเล่นกันดิมามามาเลขสาม
เลข
สี่สี่
มีวอลไหม
ชุดเลข344วอตองสอง
โอเคเลข344นะวอลตองสองโอเค
เออ
มามามา มามา มานี่มานี่มานี่
มามา
กูมาพร้อมไม้ตีเฮ้ยไปวอตองสองนะเลขชุดเลข344มามา มามามา วอตองสองเข้าวอลไงวะ เข้าวอลไงวะ เปลี่ยนชุดก่อน
ชุดเล็กเลยนะ
เลข344รักกระตู้ก็วันนี้แหละ สวัสดีครับพี่
พี่สวัสดีครับ
344นะละ
ได้ครับผมใส่มาแล้วครับ ให้ไวเลยให้ไวเลย เพราะว่าตู้เขาไม่ขึ้นแก๊งกันเหรอวะ สวัสดีครับพี่หลงคิดถึงพี่หลงนะครับพี่หลง เนี่ยว่าเนี่ยโอ้โห ชุบพี่ชายรักก่อน เหนียวไม่นั่งเหนียว
ถ้ามีมา
เขามานะ
แล้วมาแล้ว
กูให้วางไปเติมละ
ละอยู่ตรงไหนวะละ
อยู่ข้างในครับ อยู่ข้างหน้าเนี่ย
โทษครับโทษครับ
มีเล่นก่อนมีเล่นก่อนมี ไอเหนียวเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอเหนียวมาได้เร็วเหนียวเอ้ย เออ ตายวะงานเนี้ย
ลุมนกเลยพี่ลุมนกเลย
โดนวะ
ลุงนกคืออะไรมาร์ค
เบิร์ดไง จะสิ้นแล้ว
สวยครับพี่แบทสวยครับพี่แบทโหดโหด โหดมากพี่แบท มีอีโมเมชั่น
หมดยังวะ
แอนิโมเมชันเลยอะพี่แบทพี่โคตรโหด อ้าว
หมดแล้วเปล่าวะหมดแล้ววะ
สนามกอล์ฟเลย ไอ้ละกูเชื่อแล้วว่ามึงโดนเล้าจริงวะ
รออะไรอ่ะ
เอาเขาก่อนหรือเปล่าตรงเนี้ยว่ามึงอะเริ่มก่อนแน่เลย
ไม่อะคือผมอะเขาผมเล่นใช่ไหมผมเข้าไปแล้วเขางัดเสร็จแล้วผมไปตีเขาตายแต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องชุบเขาก็บอกว่าตีตายให้ช่วยชุบหน่อยนะครับหลูมันจบแล้วแล้วผมก็บอกว่าโอเค โอเคครับแบบประมาณโอเคครับ แล้วลูกต่อไปผมตีเขาหมดไง แล้วเขาก็มาฆ่าผมแล้วก็เขาก็ยืนใส่ศพผม <coughs> ตามไปดิตามไปดิ
อะไรเพื่อน
เหนียวมันไม่ได้อะ
ตามมา เข้ามานะ อุ๊ย
แข่ง
สวยครับพี่หลงสวยครับพี่หลง นี่ไปศพแบบนี้
เฮ้ยพี่ประกันเพื่อน
หมดไวจัดเลยว่ะ
แล้วดึงไปก่อนนะกูชุบอยู่
โอ้โหไม่ได้วะ
เปลี่ยนชุดดีกว่าพี่ท็อปอยากเปลี่ยนชุดป่ะ เดี๋ยวมานะเบิกแล้วนะ
เออใช่เอาแค่ตัวนั้นแหละเอาไอ้พวกเกี้ยนั่นอ่ะ
ผมก็เกิดเลย
ไอ้ลาวันนี้ไอ้ลาแล้ววันนี้บอสแบบไม่มาเหรอสเตฟา
มันเป็นนอนนะดิ
พี่ไปเซ็ตของแบบ
ผมไปตายอยู่คนเดียวเมื่อกี้เขาบอกว่าเอาแต่พวกเคียนั่น
อ๋อ พวกเคียไงไอ้ลา ส่วนกูกับพวกพี่หลงคือพวกคนดีไง
ไม่ใช่อะผมไม่นับอะไม่ใช่ผมอะ